สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการสดุดีมีสุขครับ
Welcome to the Blessing Psalm
ผมพิริยะประดิษฐ์สอนฮอดครับ
ผมทัวร์อิฏฐพล ดวงนภาครับ
ในวันนี้เราจะมาคุยกันเกี่ยวกับเรื่องการนอนหลับนะครับช่วงนี้อาจารย์ทวนนอนหลับดีไหมครับ
ช่วงนี้คือผมเนี่ยเป็นคนนอนหลับง่ายต้องบอกนิดหนึ่งคือถ้าหัวถึงหมอนเนี่ยส่วนใหญ่แป๊บเดียวก็จะไปละคือหลับ
ภายในเวลาไม่ถึง5นาที
ผม5นาทีอาจจะเกินนิดนึงนะผมคิดว่าอาจจะ 5-10 นาทีแล้วกัน
ช่วง 5-10 นาทีครับผม
แต่ถ้าถามว่านอนหลับดีไหมคือนานไหมช่วงนี้นี่ผมคิดว่าประมาณ 5-6 ชั่วโมงแค่นั้นเองครับ
ก็ประมาณเดียวกันนะครับ
อาจจะเป็นปกติของวัยทำงานไหมไม่รู้ถ้าพี่น้องท่านไหนที่ทำงานแล้วก็อยู่ในวัยทำงานแล้วนอนประมาณนี้หรือมากกว่านี้ลองแชร์มาได้นะครับ
ทีนี้เรามาคุยกันเรื่องการนอนไม่หลับบ้างดีกว่าตะกี้เราคุยเรื่องการนอนใช่ไหมคราวนี้เคยนอนไม่หลับไหม
จะเป็นช่วงที่ผมตอนไปเรียนต่อ
ครับ
ตอนนั้นเครียดความเครียดเนี่ยทำให้นอนไม่หลับจริงๆเพราะเราจะคิด
มีช่วงเวลาแบบนั้นด้วยเหรอครับ
มีครับมีผมก็ไม่เคยคิดว่าผมจะมีนะแต่มันมีจริงๆเพราะว่าพอเราเครียดเนี่ยเรานึกถึงสิ่งต้องไปเรียน
อ๋อ
การบ้านที่ต้องทำงานที่ต้องส่งเนี่ยโอ้โหนอนไม่หลับสักทีอะ
ครับ แล้วก็มันส่งผลกระทบต่อชีวิตไหมฮะเวลาเรานอนไม่หลับ
เราอาจจะทำให้เราหงุดหงิดง่าย นอกจากว่านอนไม่หลับแล้วหน้าตาจะไม่ค่อยดีแล้วนะเพราะว่ามันจะมีความคล้ำที่ใต้ตาใช่ไหม
ครับครับ คล้ำแพนด้าแพนด้า
ใช่แต่ว่ามากกว่านั้นก็คือว่ารู้สึกว่าเราจะหงุดหงิดกับคนรอบข้างง่ายเป็นสักนิดนึง
ส่งผลกระทบต่ออารมณ์นะครับ
ใช่
การนอนไม่หลับนี่เป็นโรคอย่างหนึ่งนะครับ
โรคนี้นี่เหมือนจะมีชื่อด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับชื่อว่า
อินซอมเนียหรือเปล่าเขาเรียกกันอย่างนี้ไหม
ใช่ใช่แล้วก็มันก็แบ่งเป็นหลับยากก็คือจะมีอาการหลับได้แต่ว่าต้องใช้เวลาหลายชั่วโมงกว่าจะหลับอะฮะ
โหเป็นชั่วโมงนี่เหนื่อยจริง
อีกอันหนึ่งก็คือหลับไม่ทนหรือหลับไม่นานหัวค่ำอาจจะพอหลับได้แต่ไม่นานก็จะตื่นแล้วก็อันสุดท้ายเนี่ยจะเป็นหลับหลับตื่นตื่นก็ติดติดดับดับ หลับตื่นหลับตื่นเงี้ยนะครับเอาก็สรุปว่าทั้งหมดอะส่งผลกระทบต่อชีวิต
แต่เหมือนกับบางคนเขาใช้วิธีตัวช่วยคือกินไอฮอร์โมนเมลาโทนินหรือเปล่าเขาเรียกได้ดีขึ้น
อ๋อช่วยให้เราหลับดีขึ้น นะครับก็สาเหตุการนอนไม่หลับนี่มันมีหลายอย่างนะบางทีก็มาจากสภาพแวดล้อมอย่างเช่นเสียงบางคนต้องไปอยู่บ้านที่มันใกล้ถนนเนี่ย
หรือเปลี่ยนเวลาไงนั่งเครื่องบิน
อ๋อใช่
ไปต่างประเทศแล้วเวลามันเปลี่ยนก็นอนไม่หลับ
อันนั้นก็เหมือนกัน แล้วก็บางทีถูกรบกวนจากไม่ว่าจะเป็นเสียงไม่ว่าจะเป็นแสงใช่ไหมครับอุณหภูมิบางทีร้อนนี่บางคนนอนไม่หลับนะ
ไม่มีใครที่ไปทาห้องนอนด้วยสีแดงเนาะ
โอ้โหมัน
โอ้โหนั่นร้อนเลยนอนไม่หลับอ่ะ
ตื่นเต้นตลอดเวลานะครับ
ใช่
บางทีเกิดจากปัญหาทางสภาพร่างกายใช่ไหมครับคือปวดท้องเป็นกรดไหลย้อนอะไรอย่างนี้ใช่ไหมจะหลับยากนะครับการเจ็บป่วยเจ็บปวดปวดเมื่อยตามเนื้อตามตัว หรือบางคนมีอาการหายใจผิดปกติ เคยเป็นแบบนั้นไหมที่ว่าไอไม่หยุดอ่ะ
ผมนอนกรนอ่ะคือมันอยู่ที่จังหวะการหายใจก็อันนี้ก็ถือว่าผิดปกติเหมือนกันนะอย่างนี้
ครับก็ส่งผลทั้งตัวเองแล้วก็คนอื่นด้วยเพราะว่าถ้ากรนแล้วทางเดินหายใจถูกปิดกั้นมันก็ทำให้เราหายใจไม่สะดวกและอาจจะสะดุ้งตื่นได้นะครับ
ครับ
ก็บางคนก็เกิดจากปัญหาความเครียดวิตกกังวลที่อาจารย์ตัวพูดไปแล้วเนาะแรงกดดันซึมเศร้าหมดกำลังใจอะไรพวกนี้นะครับรู้สึกไร้คุณค่า
เหมือนผมเมื่อกี้ ใช่
ยึดติดกับตัวเองเยอะการงานไม่สมหวังลักษณะอย่างนี้นะครับทำให้นอนไม่หลับได้ แล้วทีนี้บางคนเป็นเยอะอาจจะต้องไปหาหมอเนาะเพื่อที่จะปรับพฤติกรรมการนอนเพราะฉะนั้นการนอนก็เป็นสิ่งที่สำคัญวันนี้นะครับเราจะมาคุยเกี่ยวกับการนอนหลับ
ใช่ การนอน
แต่ ไม่เหมือนกัน
ครับทำไมถึงไม่เหมือนครับ
มี ผู้หนึ่งที่ไม่ หลับเลยนะครับไม่หลับเลย
อาจารย์กำลังหมายถึงพระเจ้าหรือเปล่า
แน่นอนครับ เราจะอ่านสดุดีบทที่121ด้วยกัน8ข้ออ่านหมดเลยแล้วกันนะครับ ข้าพเจ้าเงยหน้าดูภูเขาความช่วยเหลือของข้าพเจ้ามาจากไหน
ความช่วยเหลือของข้าพเจ้ามาจากพระเจ้าผู้ทรงสร้างฟ้าสวรรค์และแผ่นดินโลก
พระองค์จะไม่ส่งให้เท้าของท่านสะดุดล้มพระองค์ผู้ทรงอารักขาท่านจะไม่เคลิ้มหลับไป
ดูเถิดพระองค์ผู้ทรงอารักขาอิสราเอลจะไม่ทรงหลับสนิทหรือนิทรา
พระเจ้าทรงเป็นผู้อารักขาท่านพระเจ้าทรงเป็นร่มเงาที่ขวามือของท่าน
ดวงอาทิตย์จะไม่โจมตีท่านในเวลากลางวันหรือดวงจันทร์ในเวลากลางคืน
พระเจ้าจะทรงอารักขาท่านให้พ้นพยันตรายทั้งสิ้นพระองค์จะทรงอารักขาชีวิตของท่าน
พระเจ้าจะทรงอารักขาการเข้าออกของท่านตั้งแต่บัดนี้สืบไปเป็นนิจ
ในสดุดีบทนี้นะครับเป็นสดุดีเพลงแห่ขึ้นเช่นเดียวกับสดุดีบทที่120ที่บอกว่าเมื่อข้าพเจ้าทุกข์ใจข้าพเจ้าได้ร้องทูลพระเจ้าและพระองค์ทรงตอบข้าพเจ้าจำได้ไหมครับเป็นบทเพลงแห่ขึ้นเหมือนกันนะครับ
คือบรรยากาศการแห่ขึ้นนี่คงนึกถึงว่ากำลังจะเดินขึ้นไปบนพระวิหาร
ใช่ครับ
อันนั้นก็เป็นหนึ่งรูปแบบใช่ไหมครับ
ครับ
อาจจะมีพระหรือปุโรหิตที่พูดบางข้อแล้วประชาชนก็ตอบสนอง
ตอบรับครับผม
เป็นบางข้อตอบรับ หรือบรรยากาศในการเขียนสดุดีบทนี้เนี่ยก็มีนักวิชาการบางท่านที่ก็ให้แง่คิดที่ว่าเป็นเหมือนกับอิสราเอลเนี่ยกำลังบางครอบครัวหรือบางกลุ่มเนี่ยกำลังจะเดินทางเพื่อจะไปนมัสการพระเจ้าที่พระวิหาร
ครับ
ก็ได้เหมือนกัน
ครับผม
ในการเดินทางที่จะไปที่พระวิหารนั้นนะครับ
ซึ่งถ้ามองย้อนไปแล้วเนี่ยมันก็หมายถึงการได้รับการดูแลจากพระเจ้าในช่วงที่เขา
เดินทางนะครับไม่ว่าจะเป็นเดินทางกลับจากบาบิโลนเดินทางจะไปนมัสการที่เยรูซาเล็ม
ใช่ครับ
ก็ได้แต่ว่าคือเรานึกเหมือนกับเราจะเดินทางเราก็อธิษฐาน
ครับ
ขอพระเจ้าปกปักรักษาปกป้องเรา
ครับ
อันนี้ก็อาจจะคล้ายๆกันนะครับ
ครับซึ่งในสถานที่บริเวณนั้นน่าจะเป็นแถบที่ตลอดการเดินทางสามารถเห็นภูเขาได้
ใช่เพราะว่าบริเวณในแถบของตะวันออกกลางเนี่ย นอกจากว่าจะเป็นทะเลทรายแล้วเนี่ยที่เรามักจะมีภาพคุ้นชินกันว่านึกถึงบริเวณนั้นก็นึกถึงทะเลทราย
ครับ
แต่ว่าสำหรับในบริเวณที่เป็นปาเลสไตน์หรือว่าอิสราเอลเนี่ยนะครับมันเป็น ช่วง ที่เกิดเป็นผลมาจากการปะทะกันของแผ่นของเปลือกโลก
ของเปลือกโลก
ทำให้มันมีหุบเขาภูเขาเนินเขาอยู่เยอะ
ครับ ก็จริงๆแล้วที่นั่นเนี่ยมีส่วนที่ต่ำที่สุดของโลกที่เป็นพื้นดินอยู่ที่นั่นด้วยเนาะก็คือเดซี
ครับผม
ทะเลตายไง
ใช่
ทีนี้มันก็มีส่วนที่สูงมากๆด้วยเหมือนกัน
ก็อาจจะไม่ได้สูงสุดของโลกอยู่แล้วเพียงแต่ว่ามันทำให้การชนของเปลือกโลกมันก็ทำให้มันเป็นเหมือนกับรอยยับอ่ะ
ใช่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  ครับ
ใช่ไหมครับมันก็จะมีทิวเขา
มีเยอะมีเยอะ
หุบเขาเยอะ ซึ่
สังเกตง่าย
งไอ้พวกหุบเขาทิวเขาเหล่านี้บางทีมัน ทำให้นึกถึงอันตราย
ใช่ครับ
ใช่ไหมครับงั้นการเดินทางถึงต้องพึ่งพระเจ้า
คำแรกที่เราอยากจะดูด้วยกันนะครับอยู่ในข้อที่1นะครับคำว่าความช่วยเหลือ ซึ่งปรากฏในข้อ2เลยเนาะ
ครับความช่วยเหลือเนี่ยในภาษาฮีบรูเนี่ยใช้คำว่าเอเซร์
เอเซร์ออกยากนิดหนึ่งนะครับ
เอเซร์ ใช่เธอเหมือนกับสะกดด้วยรอเรือเนาะเราก็จะอาจจะไม่ค่อยคุ้นเท่าไหร่คือเราคุ้นกับการลั่นลิ้นรอเรือแหละแต่หมายถึงว่ารอเรือไม่ค่อยเป็นตัวสะกดในความหมายก็ตรงๆนะครับก็แปลว่าช่วยเหลือ help อย่างเงี้ยนะครับแต่ว่ามันก็จะมีความหมายที่บอกว่า support ก็ได้
สนับสนุน
สนับสนุนก็จะ
อุปถัมภ์
เหมือนกับคำในพระคัมภีร์ฉบับเดิม 71 ที่ใช้คำว่าอุปถัมภ์
1971 ครับผมค้ำจุนอุปถัมภ์
ใช่ไหมครับ ใช่ครับนั้นอันนี้ก็คือคำแรกก็คือคำว่าเอเซร์ซึ่งก็หมายถึงว่าพระเจ้าเป็นผู้ที่ช่วยเหลือเป็นผู้ที่อุปถัมภ์
และทีนี้เป็นการนำมาใช้ในบริบทของพระเจ้าช่วยมนุษย์และในบริบทของมนุษย์ช่วยมนุษย์นี่ได้ไหมครับ
ครับมีทั้งสองบริบทเลย นะครับส่วนใหญ่อาจจะเป็นบริบทของการช่วยจากเบื้องบนก็คือจากพระเจ้า
ครับ
หรือแม้แต่พระอื่น
ครับ
กับชนชาติอื่นก็เหมือนกันนะครับแต่ว่าก็มีที่บอกว่าเป็นมนุษย์ช่วยมนุษย์ก็มีเหมือนกันนะครับแล้วก็ถ้าอยู่ในรูปแบบของการช่วยเหลือในแง่ของ พระเจ้ากับมนุษย์เนี่ย บางครั้งก็จะเน้นไปที่เรื่องของการต่อสู้หรือการสู้รบทำสงคราม
ก็คือช่วยปกป้อง
ปกป้องรักษาดูแลคุ้มครองใช่
คุ้มครองรักษา แล้วก็การเดินทางของพวกเขาเนี่ยในบริบทนี้เขาพูดถึงทั้งกลางวันกลางคืนใช่ไหมครับ
ใช่ครับก็คือทั้ง ในช่วงกลางวันแล้วก็กลางคืนแล้วก็ดูจากคำที่บอกว่าพระอาทิตย์จะไม่โจมตีในเวลากลางวันแล้วก็ดวงจันทร์
ในเวลากลางวันหรือดวงจันทร์ในเวลากลางคืน
ในเวลากลางคืน ก็ทำให้เห็นถึงว่าการเดินทางคือตลอดทั้งวันทั้งคืนมันก็ให้ภาพนั้น
ครับ ครับ
นะครับก็ดวงจันทร์กับดวงอาทิตย์ก็ให้ภาพถึง อันตรายบางคนอาจจะคิดไม่ถึงว่าไอ้ดวงอาทิตย์เนี่ยพอนึกได้นะมันร้อน
ครับ
นะครับแต่ดวงจันทร์นี่ทำไมถึงเป็นอันตรายในเวลากลางคืนใช่ไหมฮะ
โจมตีในเวลากลางคืน
ใช่คือเคยได้ยินคำศัพท์ที่บอกว่า lunatic ไหมฮะ lunatic นี่มันถ้าแปลภาษาฝรั่งบอกแปลว่าเป็นบ้านะครับมาจาก รากศัพท์เดิมที่บอกว่า luna luna คือพระจันทร์
ครับ ครับ
เนี่ย lunatic ก็กลับมาแปลว่าเป็นบ้า
ทำไมถึงต้องเป็นแบบนั้นครับ
บางคนเขาบอกว่าในสมัยก่อนเนี่ยพระจันทร์เนี่ยถูกเชื่อมโยงไปกับความลึกลับความ หรือว่าเวทมนต์ใช่ไหมฮะ
ครับ
เราเคยดูหนังผีพูดง่ายๆแบบมนุษย์หมาป่าใช่ไหม
มาป่า
มองดวงจันทร์เนี่ยจะกลายร่างอย่างเงี้ยคือมันถูกเชื่อมโยงเข้ากับเรื่องของเวทมนต์ หรือความลึกลับนะเพราะฉะนั้นเหมือนกับว่ากลางวันเนี่ยโอเคอันตรายเราพอจะสัมผัสได้ว่า ดวงอาทิตย์มันร้อนแต่กลางคืนเนี่ยมันก็จะเป็นเรื่องของความน่ากลัว
ทีนี้เมื่อเวลาผมคิดถึงการเดินทางจากบาบิโลนกลับมาเยรูซาเล็มทีไรนะครับผมก็คิดถึง การอพยพออกจากอียิปต์ด้วยเหมือนกันเนาะคือมันลักษณะคล้ายๆกันก็คือการเป็นทาสแล้วเพื่อจะไปในดินแดนที่พระเจ้าทรงสัญญาเอาไว้ในสถานที่ที่เขาสามารถนมัสการพระเจ้าได้ดำเนินชีวิตอย่างปกติสุขมีชาโลมอะเนาะ
ใช่ก็เขาก็บางคนเขาเรียก การเดินทางนี้ว่า second exodus ก็คืออพยพครั้งที่สอง
ครับครับ
นะคือกลับมาจากบาบิโลน
เมื่อเขาเดินทางมาถึงด้วยความปลอดภัยเขารู้สึกขอบคุณพระเจ้าที่พระเจ้าเป็นผู้อารักขาผู้ช่วยแต่กี้อาจารย์ทัวพูดถึงผู้ที่มาบุกเบิกที่เชียงใหม่เนี่ยก็ต้องเดินทางเป็นพ่อครูแม่กิวลีเนาะ
พ่อครูไม่เกี่ยวเลยพ่อครูหลวงนะครับก็คือเรานึกถึงแค่สมัยพ่อครูหลวงย้อนไป100 กว่าปีเนี่ยแล้วก็เห็นว่าก็ยากแล้วนะมาเชียงใหม่
ความน่ากลัวความอันตราย
ใช่อันตราย นะครับโรคภัยไข้เจ็บไข้ป่าสัตว์ป่า
เดินทางด้วยเรือเดินทางด้วยช้าง
ใช่
มีโจรระหว่างทาง
แล้วนี่ก็ย้อนไป เป็นพันปี
ครับ
ก็น่าจะไม่ง่ายนะครับเดินทาง
ครับผมทีนี้นะครับเราเคลื่อนไปดูอีกสักคำหนึ่งนะครับคือคำว่าผู้ทรงอารักขา
คำนี้พบหลายครั้งนะในบทนี้ใช่ไหมครับ
6 ครั้งนะครับ
ใช่ ก็น่าจะประมาณ6ครั้ง
6 ครั้งนะครับ
คำนี้ก็มีรากศัพท์มาจากคำว่าชามาร์ชาก็ชอช้างสระอาใช่ไหมฮะ
ชามาล
ชามาร์
ก็คือผู้
ก็คือผู้ช่วย
ช่วย
คือถ้าเป็นภาษาอังกฤษเนี่ยมันจะมีความหมายที่
หลากหลาย
หลากหลายหน่อยคือผู้ที่รักษา
ครับ
คือเก็บรักษาคุ้มครองผู้ที่เป็นเหมือนกับบอดี้การ์ด
ครับ
แล้วก็ถ้าในบริบทของ การ ยึดเอาธรรมบัญญัติหรือว่ายึดพระคำพระเจ้าเนี่ยก็จะเป็นในแง่ของการระมัดระวัง ที่จะรักษาหรือว่าอ่านหรือว่าถือปฏิบัติพระคำพระเจ้า
ถ้าอย่างนี้เนี่ยผมถามอาจารย์ทัวร์ดีกว่าว่าในแง่ของความหมายที่เขาพูดกันบ่อยอ่ะดูเหมือนว่าแค่บทนี้
6ครั้งเลย
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันแสดงว่ามันต้องปรากฏเยอะ
2เล่มที่มีคำนี้เยอะคือสดุดีที่เรากำลังอ่านกันอยู่เนี่ยนะฮะ
ครับ
กับเฉลยธรรมบัญญัติ
โอเคครับ
ซึ่ง ก็เข้าใจได้นะครับเพราะว่าอย่างเฉลยธรรมบัญญัติเนี่ย จะเน้นเรื่องการรักษาธรรมบัญญัติของพระเจ้าอยู่แล้วงั้นจะเป็นการเรียกร้องจากพระเจ้าที่ให้มนุษย์เนี่ยทำไมครับ keep เนี่ย การ์ดคือรักษา
เป็นผู้รักษาเป็นผู้ตั้งใจทำ
ใช่
ตามธรรมบัญญัติ
ยึดถือเนี่ยก็จะอาจจะมีความแตกต่างอยู่บ้างในสดุดี
ครับ
นะครับ ซึ่งถึงแม้ว่าสดุดีจะมีการบอกว่าให้ในระดับของมนุษย์เป็นผู้รักษายึดถือเหมือนกันแต่ว่าส่วนใหญ่ก็อาจจะเป็นในแง่ของที่พระเจ้า
พระเจ้า
จะเป็นผู้ที่มาดูแลรักษาเรา
ดูแล ปกป้องคุ้มครองอารักขา
ปกป้อง ใช่
ก็มาถึง2คำสุดท้ายของวันนี้นะครับก็คือคำว่าหลับสนิทหรือนิทราคือข้อ3กับข้อ4
คำว่าเอาคำว่าหลับสนิทก่อนไหม
หลับสนิท ครับ
ภาษาฮีบรูเนี่ยใช้คำว่ายาเชน
ยาเชน
ยาเชนนะครับ แปลว่าหลับ
ส่วนคำว่า
ส่วนคำว่า ผลอยหลับหรือว่า
เคลิ้ม
เคลิ้มหรือหลับไม่สนิทเนี่ย
ครับ
ที่พระคัมภีร์ใช้เนี่ยก็คือเป็นคำว่านุ่ม
นุ่ม
นุ่ม นะครับ แต่ว่าก็ยังมีอีกคำหนึ่ง
ครับ
ที่หมายถึงการหลับลึกจริงๆ
ครับ
และอาจจะเป็นการหลับ ลึกที่ไม่ใช่การหลับทั่วไป นะครับก็คือคำว่า ระดาม
ราดาม
ใช่
ตอนนี้มี3คำ
จริงๆคำว่าหลับนี่มีหลายคำมากกว่านี้นะครับ
คำว่าหลับมีหลายคำแต่ว่าสำหรับวันนี้เนี่ยอย่างน้อย
ใช่ เรานำเสนอแค่3คำก่อน
อยู่ในนี้ 2 อยู่ในสดุดีบทที่121เนี่ย2คำ
อยู่ในนี้ 2 ใช่
แต่มีอีกคำหนึ่งที่น่าสนใจก็คือคำว่าราดาม
ระดามนะครับ
เพราะฉะนั้นก็มีคำว่านุ่มคือผอยหลับเคลิ้มหลับคำว่ายาเชนคือหลับสนิทและคำว่าราดาม
คือการหลับ ระดามอันนี้ระดามมันต่างยังไง
เอาอย่างไรดีเป็นหลับลึกไหมหลับลึก
พระ คัมภีร์ถ้าเป็นภาษาอังกฤษบอกว่า deep sleep หรือว่าหลับลึก
ครับ
แต่ว่าความพิเศษเนี่ยในหลายๆตอนเนี่ยเปิดเผยหรือว่าสำแดงว่า ผู้ที่ทำให้เขาเกิดการหลับลึกเนี่ยคือพระเจ้า
ตัวอย่างเช่นดีกว่าจะได้เห็นภาพชัดเจนเอาราดามนะหลับลึก
ยกตัวอย่างเช่นใน1ซามูเอล
ครับ
นะครับบทที่26ข้อ16ดาวิดเนี่ยสามารถเข้าไปถึงตัวซาอูลได้โดยที่
เพราะอะไรอ่ะ
ผู้อารักขาของซาอูลเนี่ยหลับไงเป็นผลมาจากที่พระเจ้าเนี่ยทำให้พวกท่านเนี่ย
หลับลึก
ราดามก็คือหลับลึก
หลับลึก
งั้นมันทำให้เราเห็นความแตกต่างว่า ราดามแตกต่างจากยาเชนที่แปลว่าหลับสนิทแต่นี่หลับลึกคือบางทีมันมีเรื่องเหนือธรรมชาติคือว่าพระเจ้าจะกำลังทำงานบางอย่าง
ครับผม โอเค ครับก็ถ้าเกิดว่าผมจะลองแบ่งอย่างนี้นะครับว่านุ่ม การเคลิ้มหลับไปกับยาเชนการหลับสนิทเนี่ยเป็นกระบวนการตามธรรมชาติที่พระเจ้าทรงสร้าง คือมนุษย์ทุกคนอาจจะมีช่วงเวลาแบบนั้น ก็คือการเคลิ้มไปบ้างผลอยหลับไปบ้างแล้วก็บางวันอาจจะหลับสนิทแต่ทีเนี้ยมันจะมีแค่บางคนเท่านั้นที่พระเจ้าทรงกระทำให้หลับลึกมากๆเพื่อวัตถุประสงค์บางอย่างใช่ไหมครับ
ใช่เพื่อที่งานของพระเจ้าจะสำเร็จ
มีอีกไหม
ก็ถ้าเราจะคุ้นๆกันก็คือ ในตอนที่บอกว่าพระเจ้าทำให้อาดัม
อาดัมหลับสนิท
หลับสนิทเพื่อที่พระเจ้าจะได้เอาซี่โครงกระดูกซี่โครงออกมาแล้วก็มาสร้างเป็นคู่อุปถัมภ์ให้กับเขา
ครับครับ ครับก็ถ้าเกิดแบบนี้เราอาจจะบอกว่าโอ๊ยอาดัมหลับลึกเลยแหละ
ใช่พระเจ้าทำให้เขาหลับ
มีอีกอันนึงไหมเอาอีกสักอันนึง ที่เป็นราดามหลับลึกเลย สุดท้ายอ่ะ
ในการรับนิมิตของผู้เผยอย่างเช่นอิสยาห์เป็นต้นและ
ครับเห็นนิมิต
เห็นนิมิตบางอย่างจากพระเจ้า
ครับทีนี้เรากลับมาดูว่าพระคัมภีร์สดุดีบทที่120เนี่ย พูดถึงว่าพระเจ้าเนี่ย จะไม่เคลิ้มหลับ ไม่ผลอยหลับหรือหลับสนิทมันสื่อถึงอะไรครับ
ก็คือว่า มันก็จะตรงข้ามกับการสภาพการหลับของมนุษย์นะ
ครับ
การที่พูดแต่ว่าผู้เขียนเป็นมนุษย์เนี่ยผู้เขียนพยายามจะอธิบายว่าพระเจ้าของอิสราเอลเนี่ย จะไม่หลับแน่นอน นะก็คือว่าเป็นการ ปกป้องรักษาแล้วก็ คอยดูแล
คือพระเจ้าก็เป็นผู้อารักขาชีวิตของเรา
ใช่
แต่สำหรับกษัตริย์ซาอูลเนี่ยผู้อารักขาชีวิตของเขาก็คือทหาร บรรดาผู้นำต่างๆที่คอยจะปกป้องคุ้มครองเขา แต่ว่า ถ้าเกิดว่าเราดูจากภาพนั้นเนี่ยก็ทำให้เห็นว่ามนุษย์เนี่ย
มนุษย์พลาดได้มนุษย์หลับได้
มีข้อจำกัดเยอะ
มีข้อจำกัดจำเป็นต้องหลับอ่ะ แต่ว่ามันทำอย่างที่อาจารย์ฮอดบอกมนุษย์มีข้อจำกัดไง
ครับ
แต่พระเจ้าไม่มีพระเจ้าไม่ผลอยหลับแน่นอน
จริงๆแล้วเราเป็นคนเหนือเนี่ยเราจะเห็นภูเขาเยอะเนาะ ไม่ว่าจะเป็น
ใช่ใช่ใช่
ดอยสุเทพดอยอินทนนท์นะไปโอ้โหรอบเลยไปทาง ดอยสะเก็ดก็มีดอย
ใช่ใช่
ไปทางเหนือแม่แตงก็มีดอย
ก็เชียงใหม่นี่ล้อมด้วยภูเขาอ่ะ
ใช่ครับ
ใช่ไหม
แต่ก็มันมีบางตอนในสดุดีเหมือนกันที่บอกว่าภูเขาล้อมรอบอิสราเอลยังไงเนี่ยเหมือนกับพระเจ้าดูแลพระเจ้าล้อมรอบเขาอย่างนั้นนะฮะ
อืม
ก็เมื่อเราเห็นภูเขาครั้งใดก็หวังว่าเราจะคิดถึงการ อุปถัมภ์ของพระเจ้า
ให้เราเปลี่ยนว่าบางครั้งเรามองภูเขาเรานึกถึงปัญหา
ใช่
เราลองเปลี่ยนว่าเมื่อมองเห็นภูเขานึกถึงการช่วยเหลือของพระเจ้า
ดีมากเลยนะครับ
ความยิ่งใหญ่ของพระเจ้า
ใช่ครับ
แล้วก็มากกว่านั้นเนี่ยให้เราเนี่ยตอบแทนพระองค์หรือว่าดำเนินชีวิตเนี่ยตามพระคำของพระองค์ยึดถือพระคำพระองค์เมื่อพระองค์อารักขาเราก็ให้เราอารักขา พระคำของพระองค์ด้วย
หลายครั้งเราอาจจะมองว่าภูเขาเป็นเหมือนกับอุปสรรค
ใช่
ที่ใหญ่มากแต่ตอนนี้อาจารย์ทัวให้เราเปลี่ยนมุมมองใหม่
เห็นพระเจ้าแทนอุปสรรค
ครับผมขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านให้ฝ่าฟันอุปสรรคใหญ่น้อยในชีวิต
ขอให้พี่น้องนอนหลับในทุกๆวันได้อย่างสบายใจเพราะว่ามีพระเจ้าเป็นผู้อุปถัมภ์นะครับพระเจ้าอวยพรครับ
พระเจ้าอวยพรนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ